ในสมัยอดีตกาลนานมาแล้วมีชะมดตัวหนึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นไทรใหญ่ วันหนึ่งได้มีพญาครุฑออกเที่ยวหาอาหาร แล้วก็ได้มาเกาะที่กิ่งต้นไทรนี่แหละ แล้วก็จะจับชะมดกินเป็นอาหาร ชะมดนั้นมีความหวาดกลัวมากแต่ก็ใจเย็นร้องบอกพญาครุฑไปว่า ถ้าท่านตอบปัญหาของเราได้เราเต็มใจให้กิน แล้วก็ยอมรับว่าท่านฉลาดแต่ท่านตอบผิดท่านต้องปล่อยเราไปนะ พญาครุฑได้ฟังก็ตกลง ชะมดจึงถามปัญหา4ข้อด้วยกัน แต่เมื่อพญาครุฑตอบแล้วชะมดก็บอกว่าไม่ถูกต้อง ทั้งคู่จึงพากันมาหาพระดาบสให้ช่วยเฉลยปัญหา ปัญหาข้อที่1อะไรงามกว่าสิ่งที่งามทั้งหลาย พญาครุฑตอบว่าพระจันทร์วันเพ็ญ พระฤาษีก็บอกว่าคำตอบที่ถูกต้อง คือศีล มีแก่ผู้ใดผู้นั้นแหละมีสิ่งที่งามทั้งหมด ปัญหาข้อที่2อะไรยาวกว่า สิ่งที่ยาวทั้งปวง พญาครุฑตอบว่าถนน พระดาบสก็บอกว่า ให้คำตอบว่าคุณงามความดีย่อมลือชาไปทั่วทุกทิศยืนยาวไม่มีที่สิ้นสุดแม้ตายไปแล้วความดีก็ยังดำรงอยู่ต่อไป เรื่องปัญหาข้อที่3ของชะมดอีกก็คือ อะไรละเอียดกว่าของที่ละเอียดทั้งหลายพญาครุฑก็ตอบว่าใยสำลี พระฤาษีก็ตอบบอกว่าพระธรรมเป็นสิ่งที่ละเอียดกว่าสิ่งละเอียดทั้งหลาย ทีนี้ปัญหาข้อสุดท้าย อะไรเป็นที่สุดยิ่งกว่าความที่สุด พญาครุฑก็ตอบว่าความตายสิ พระฤาษีก็บอกว่าพระนิพพาน คือความที่สุดยิ่งกว่าความที่สุดใดๆก็เป็นอันว่าเป็นที่ยอมรับแก่ทั้งสองฝ่าย และพระฤาษีก็สอนพญาครุฑว่า ท่านอย่าจับสิ่งที่มีชีวิตกินอีกเลย จงรักษาศีลซึ่งเป็นคุณงามความดี ที่เป็นสิ่งที่ยาวกว่าบรรดาสิ่งที่ยาวทั้งหลาย แม้ตัวตายไปความดีนั้นก็ยังยืนอยู่ต่อไปชั่วนิรันดร พญาครุฑเชื่อฟังพญาศรีก็เลยกราบไหว้ลากลับไปยังวิมานฉิมพลีที่อยู่ของตน ชะมดก็กลับไปอยู่ที่ต้นไทรใหญ่อย่างสงบสุข คติสอนใจก็คือ สละทรัพย์แล้วก็ออกบวชย่อมมีคุณค่ากว่าออกบวชแล้วหาทรัพย์ แล้วก็ข้อ2ก็คือเมื่อภัยมาต้องใจเย็น ข้อที่3ก็อย่าลืมรักษาศีลสร้างคุณงามความดี ศึกษาพระธรรมแล้วก็ปฏิบัติตนให้ถึงซึ่งนิพพานนั่นเองก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอาจารย์กมลวรรณ ศิษย์อาจารย์ยอดด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ